สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับ จาก สถานีโคกกวดนะครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะครับ วันนี้สิ้นสุดสัญญาเลยครับของ อาสามขีดสี่ใน part แรกนะครับ คือ สัญญาที่สามขีดสี่นะครับ ก็คือมันจะมีอยู่สอง part นะครับ จะมีช่วง กุดจิกนะครับ ถึงโคกกวดนะครับ แล้วก็ช่วง สีคิ้วถึงคลองไผ่ด้วยนะครับ มีอยู่สองช่วงนะครับ นี้ก็ จะมา พาทุกท่านดู ของ part แรกก่อนนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของ โคกกวดนะครับ จนถึงกุดจิกนะครับ ก็วันนี้จะมาดูเส้นทางกันยาวๆนะครับ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวจะพามาดูการอัปเดตนะครับ ซึ่งตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ รับผิดชอบโดย บริษัท อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์นะครับ นี่นะฮะ ก็มาดูความก้าวหน้ากันนะครับว่า ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ จะมีความก้าวหน้าเป็นยังไงนะครับผม วันนี้ก็จะมาดู กันยาวๆนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่มีคน request บอกว่าเออทำไมไม่จัดเป็นคลิปยาวนะครับ นี่ผมก็ทำให้แล้วนะครับ ผมก็จะเรียงเป็นสัญญาสัญญาไปนะครับ แต่ก่อนเขาบอกว่าคลิปมันสั้นเกินไปนะ เพราะว่าที่แอดทำคลิปสั้นนะครับ บางทีกลัวแบบว่าประมาณว่า กลัวเวลาว่าทุกคนจะ สมาธิอยู่ไม่นานอะไรเงี้ยอาจจะนั่งดูสัก เจ็ดถึงแปด นาทีก็ถือว่าเยอะแล้วอะไรเงี้ยเนาะนะครับ ไม่คิดว่าแบบเขาจะนั่งดูยาวๆก็เลยทำอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับเอามาดูแผนที่กันนะครับว่า เส้นทางจะเป็นยังไงบ้าง เส้นสีเหลืองเนี่ย นะครับ เป็นการแสดง จุดที่เป็นทางยกระดับนะครับนี่ครับ ก็จะเริ่มต้นจากโคกกวดไปเลยนะครับ เส้นสีเขียวของผมก็จะเป็นทางระดับดินนะครับ นี่ครับ ออกจากโคกกวดนะครับ ผ่านถนน สองศูนย์หกแปด นะครับ ก็จะเป็น เส้นทางไป ขามทะเลสอนะครับ นี่ก็มาเรื่อยๆนะครับ ข้ามสองศูนย์หกแปดมาเรื่อยๆ แล้วก็นี่ครับ ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะลดระดับลงมาเป็นระดับดินนะครับ นี่ครับ ก็ เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ผ่าน ลอดใต้นะครับ ทางเลี่ยงเมืองนะครับ ของนครราชสีมานะครับ หมายเลขสองเก้าศูนย์นี่นะครับ ก็จะตรงมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ เข้าสู่ที่สถานีกุดจิกนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นทางระดับดินนะครับ ช่วงบริเวณนี้นะครับ จาก โคกกวดนะครับ มาถึงกุดจิกนะครับ ก็คือจะทำ ทางยกระดับข้าม ข้ามถนนสองศูนย์หกแปดเท่านั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือมันก็จะลดระดับลงเป็นทางระดับดินนะครับ นี่นะครับ ตรงช่วงจากโคกกวดมากุดจิกนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทางระดับดินหมดเลยนะครับ แล้วก็ยาวจากกุดจิกนะครับ ไปเรื่อยๆ จนถึงสิ้นสุดสัญญาที่ สามขีดสี่ ใน part แรกเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือ สถานีกุดจิกครับผมตรงนี้คือเป็นสถานีกุดจิก อันนี้สัญญายังไม่สุดนะครับของสัญญา สามขีดสี่ part แรกนะครับก็ยังจะตรงออกไปอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับเป็นทางระดับดินครับผม นี่ครับตรงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ตรงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจะไปเชื่อมต่อกับสัญญาที่ สองขีดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการสิ้นสุด สัญญากันพอดีนะครับของ part แรกนะครับ ที่อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์นะครับได้รับผิดชอบนะครับเขาจะรับผิดชอบกันอยู่สอง part ด้วยกันนะครับของ สามขีดสี่ นะครับอันนี้เป็น part แรกนะครับ ส่วนอีก part หนึ่งนะครับของอีกตัวอีก part หนึ่งก็จะต่อจาก สองขีดหนึ่ง นะครับ ก็จะต่อจาก สองขีดหนึ่ง นะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ จนไปถึงคลองไผ่เลยนะครับ ตัวนั้นก็เป็น สัญญาที่ สามขีดสี่ ใน part ที่สองนะครับมาเริ่มเดินทางกันเลย นี่นะครับ ผมเล่าในช่วงแรกๆก็จะเป็น ตัว ทางยกระดับครับผม เราออกจากสถานีโคกกวดไปแล้วนะครับนี่ครับ ก็ตอนนี้ความคืบหน้าก็ ขึ้น เสาเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับก็เหลือแค่การวาง คานทางวิ่งบนเสาตอม่อเท่านั้นนะครับ นี่นะครับก็เสาก็หล่อขึ้นเรียบร้อยนะครับเป็นรูปเป็นร่างหมดแล้ว นะครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตในช่วงเดือนพฤษภาคม นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับออกจากสถานีโคกกวดไปแล้วนะครับออกจากสถานีโคกกวดไปแล้ว นะครับก็จะพาข้ามสะพานนะครับ ถนนหมายเลขสองศูนย์หกแปดนะครับทางเส้นนี้ก็จะ ข้ามไปอำเภอขามทะเลสอนะครับนี่ครับ ก็จะข้ามไปอำเภอขามทะเลสอนะครับ นี่นะครับตัว ทางรถไฟความเร็วสูงของเรานะครับก็จะยกข้ามเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะเขาก็กำลังทำตัว ฐานนะครับ ยกขึ้นสูงเลยนะครับนี่ครับ ก็จะเชื่อมต่อกับ ตัวสแปนตัวอื่นนะครับนี่ครับ บริเวณนี้ก็ เพิ่งต่อเหล็กขึ้นมานะครับยังไม่ได้มีการหล่อเสาอะไรเพิ่มนะครับตรงบริเวณนี้นะครับมี หล่อไว้แค่ ครึ่งบล็อกนะครับ ส่วนบล็อกข้างบนยังนะครับนี่ครับ ก็ความคืบหน้าบริเวณนี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนพอเลยสะพาน ข้ามถนนสองศูนย์หกแปดมาแล้วนะครับทางรถไฟความเร็วสูงก็จะ ลดระดับลงนะครับเป็นทางระดับดินนะครับนี่ครับช่วงบริเวณนี้ก็ ก็ยังมีการนี่ครับ กำลังหล่อเสาความสูงเพิ่มนะครับนี่ครับเริ่มมีการใส่บล็อกแบบเข้าไปแล้วครับนี่ครับ นี่นะครับเริ่มใส่บล็อกแบบเข้าไปนะครับ กำลังหล่อเหล็กหล่ออะไรขึ้นนะครับกำลังเพิ่มระดับความสูงของเสาครับผมช่วงบริเวณนี้ครับ นี่ครับก็เป็นความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้นะครับนี่นะครับ ก็ ตอนนี้กำลังไล่หล่อเสาขึ้นเรื่อยๆนะครับให้ระดับความสูงได้เท่ากันแล้วครับ นี่ครับ เหลือแค่ช่วงเข้ามาแถวบริเวณโคกกวดครับส่วนช่วงบริเวณนี้ก็นี่นะครับ หล่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงที่กำลังจะลดระดับลงนะครับเป็นทางระดับดินนะครับช่วงบริเวณนี้มีการหล่อเสา มาจนครบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับหล่อไว้หมดแล้ว นี่นะครับตอนนี้นะครับลันเชอร์ก็ กำลัง วิ่ง ตามมาเรื่อยๆอยู่นะครับกำลังไล่ต่อสแปนอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นนะครับที่อยู่ข้างหน้าที่ทุกท่าน กำลังเห็นอยู่ข้างบนนั่นนะครับนี่ครับเห็นไหมครับจะเห็นว่ามันกำลังลดระดับลงเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ก็ สักหน่อยก็จะเปลี่ยนเป็นทางระดับดินนะครับ เข้าสู่สถานีกุดจิกนะครับทุกท่านนี่นะครับ ก็วันนี้ฟังบรรยายยาวๆไปครับผมก็วันนี้บรรยายของ สามขีดสี่นะครับของช่วง part จาก กุดจิกถึงโคกกวดนะครับนี่ครับ สามขีดสี่ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองช่วงนะครับนี่ครับ ก็ ลดระดับลงแล้วนะครับเป็นทางระดับดินนะครับนี่ช่วงบริเวณนี้ก็จะเป็นทางระดับดินแล้วครับนี่ครับ สำหรับความคืบหน้าบริเวณนี้นะครับก็ตอนนี้คันดินสูงก็ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับสะพาน ให้ทางน้ำลอดก็ ทำก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับระดับ ความสูงของดินก็ได้เรียบร้อยแล้วครับก็คงจะเหลือ layer ข้างบนนะครับ ใส่ชั้นหินชั้นอะไรต่างๆนี่นะครับอ่า ตรงบริเวณพวกนี้นะครับก็ ยังไม่ได้มีการนำ layer ชั้นหินอะไรพวกนี้มาใส่นะครับ สะพานที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านะครับตัวนี้จะเป็นสะพานทางเลี่ยงเมืองนะครับหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับโดยที่ทางรถไฟความเร็วสูงของเราก็จะลอดด้านใต้เลยนะครับอันนี้นี่นะครับ ก็ความคืบหน้าบริเวณนี้นะครับก็กำลัง เพิ่มระดับของดินขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ให้มันได้ระดับเท่าๆกันนะครับนี่ครับ รถก็กำลังจะ ขนดินเข้ามาแล้วนะครับขนดินเข้ามาเพื่อปรับระดับให้คันดิน นะครับได้ระดับนะครับแล้วก็มีการทำร่องน้ำไว้รอแล้วครับตรงบริเวณนี้เนาะ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้เนาะ ก็ตามภาพที่เห็นเลยครับ นี่ตรงช่วงบริเวณนี้ก็ยังเลยครับยังไม่ได้มีการทำร่องน้ำอะไรพวกนี้นะครับนี่ครับแต่ว่าระดับดินก็สูงขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่งนะครับ นี่ตรงช่วงนี้ก็ มีการเพิ่มดินขึ้นมานะครับเพื่อทำให้เป็นคันดินสูงนะครับนี่ครับ ทางรถไฟก็จะเป็นอย่างนี้ยาวไปเรื่อยๆเลยครับจนถึงสถานีกุดจิกแล้วก็ยาวไปเรื่อยจนถึงสิ้นสุดสัญญาของ สามขีดสี่ เลยครับ อ่าตัวนี้เป็น สามขีดสี่ ใน part ที่อ่าเป็น part ของช่วง กุดจิกจนถึงโคกกรวดครับผมนี่ครับ ตรงบริเวณนี้ก็ ทำร่องน้ำแล้วครับตรงนี้นะครับระดับความสูงก็กำลังเพิ่มขึ้นมาแล้วครับผม นี่ครับ ตรงช่วงบริเวณนี้ก็ กำลังจะทำคันกั้นดินถลายนะครับนี่ครับ ก็ ยัง ถือว่ามีความคืบหน้าได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับก็มี ยังแต่ว่าก็ยังดูมี เพิ่มเติมกว่าเดิมนะครับจากที่มาถ่ายตอน ปีใหม่นะครับตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีการเพิ่มคันดินอะไรขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมก็ใจเย็นนะครับถ้าเพราะว่า งานก็นั่นแหละครับเราเพิ่งเรียนรู้นะครับมันก็ทำให้ มีความล่าช้านิดอะไรนิดหน่อยนะครับบวกกับปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ค่อยๆให้กำลังใจกันนะครับอย่าเพิ่ง ใจร้อนนะครับ อ่ะพอมาถึงจุดนี้นะครับ อันนี้คันดินก็น่าจะได้ระดับแล้วนะครับนี่ก็มีการทำตัว คันกั้นดินถลายด้วยนะครับนี่ครับ นี่ตรงช่วงบริเวณนี้ก็ก็มีการทำคันกั้นดินถลาย นะครับแล้วก็ เพิ่มระดับชั้นดินน่าจะได้ระดับแล้วครับตรงนี้นะครับเขาก็เลยทำกัน กั้นดินถลายไว้นะครับ เดี๋ยวสักหน่อยนะครับก็จะเดินทางเข้าสู่ที่ สถานีกุดจิกครับผม นี่นะครับ ก็ตรงข้างหน้านะครับตรง หลังคาสีฟ้าตรงนั้นนะครับก็จะเป็น สถานีกุดจิกนะครับ นี้เราก็มาถึงที่สถานีกุดจิกแล้วนะครับ ตัวนี้เข้าใจว่าเป็นสถานีชั่วคราวนะครับ ในอนาคตก็น่าจะต้องโดนรื้อออกนะครับ เพราะว่าอยู่ในเขตแนวเส้นทางพอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสถานีชั่วคราวนะครับ พอโครงการเริ่มก่อสร้างมา ผมว่าตรงนี้ก็ต้องอาจจะต้องยกออกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแนวเขตของรถไฟความเร็วสูงพอดีครับผม นี่ครับ เราก็จะออกเดินทางจากสถานีกุดจิกนะครับ ก็จะเดินทางไปนู่นเลยครับ ถึงเกือบจะสิ้นสุดสัญญาเลยครับ แต่จริงๆมันยังไม่ถึงสถานีสูงสูงเนินนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณกึ่งกึ่งกลางพอดีนะครับ ของระหว่างกลางทางพอดีเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตัวอีกสัญญาหนึ่งนะครับ เป็นสัญญาที่สองขีดหนึ่งก็จะมาต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกจากสถานีกุดจิกไปแล้วนะครับ ก็ก็จะยังเป็นทางระดับดินอยู่ครับทุกท่าน ก็จะยังเป็นทางระดับดินนะครับ ไม่ได้มีการยกระดับแต่อย่างใดนะครับ เป็นทางระดับดินยาวไปจนสิ้นสุดสัญญาสามขีดสามขีดสี่ part ที่สองนะครับ ช่วงจากกุดจิกถึงโคกวดเลยครับ นี่ครับ ช่วงใกล้สถานีกุดจิกนี่ยังไม่ได้มีการทำคันดินขึ้นสูงนะครับ มีแค่การปรับพื้นที่นิดหน่อยเลยครับ ก็เอาเดินทางดูไปเรื่อยๆครับผม ก็จะดูความคืบหน้าต่อไป แต่ว่ามีการเอาดินมาเทไว้แล้วนะครับ ในอนาคตก็น่าจะทำคันดินให้สูงขึ้นนะครับนี่ครับ พอออกห่างไปจากพื้นที่สถานีกุดจิกนิดนึงก็อ่ะพอมาถึงช่วงบริเวณนี้ก็นี่ครับ ตรงนี้ก็ทำคันดินได้ระดับแล้วครับ ก็มีการทำที่กั้นดินถลายนะครับ แล้วก็มีการทำร่องน้ำไหลด้วยนะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนครับผม ไม่ว่าจะเป็นการ ใส่รั้วสีเขียวนะครับการเท ชั้นหินอะไรต่างๆลงนะครับรวมไปถึง การ ทำฉาบปิดตรงนี้ครับตรงที่เป็นขอบ ที่เป็นเหลี่ยมๆลงมาที่เป็นคันกั้นดินอะไรนะครับก็จะต้องแบบ ทำระบบแบบ ให้น้ำมันไหลออกแล้วก็ลงมารวมกันข้างล่างนี่ครับ ผมเห็นว่าเขาจะทำเป็นแบบว่า เหมือนทำให้มันเป็นแบบเอาซีเมนต์ปาดตรงลงตรงหน้าแล้วก็ ให้มันเป็นลาดชันลงมานะครับแล้วเขาก็มีเหมือนต่อท่อ อะไรต่างๆนะครับน่าจะเป็น ให้น้ำมันระบายจากข้างบนนะลงมาในร่องนี้แล้วก็ลงข้างล่างผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลก็ยังไงก็มาแย้งได้นะครับอันนี้คือ แอดเองก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นนะครับแค่ว่าดูแล้วสังเกตแล้วก็คาดการณ์ไปเฉยๆนะครับ นี่นะครับก็ ก็จะออกเดินทางไปเรื่อยๆครับนี่ครับ ช่วงบริเวณนี้ก็คันดินก็ได้ระดับแล้วครับ แล้วก็มีการทำ ที่กั้นดินถลายนะครับแล้วก็ทำร่องน้ำครับผม ก็ เหลือขั้นตอนการนำชั้นหินมาใส่ข้างบนครับ นี่ครับผมก็จะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดสัญญาแล้วครับ นี่ครับ ก็ คันดินก็สูงได้ระดับแล้วครับช่วงบริเวณนี้เนาะ คันดินก็สูงได้ระดับแล้วนะครับ เหลือแค่ว่าเขานำหินมาใส่ข้างบน นะครับพวกหินต่างๆตามที่เขากำหนดนะครับแล้วก็ ฉาบตรง ทางลาดเอียงที่ทำเป็นคันกั้นดินถลายนะครับ นำท่อนำอะไรพวกนี้มา ใส่ทำให้ระบบน้ำไหลลงนะครับ ก็ แล้วก็สุดท้ายก็ทำรั้วสีเขียวกั้นนะครับไม่ให้ สัตว์อะไรต่างๆเข้าไปนะครับรวมถึงคนด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนะครับในช่วงที่รถไฟความเร็วสูงก็วิ่งนะครับ โอ้ก็ยังเหลือขั้นตอนอีกเยอะครับผมนี่ครับ ไม่เป็นไรครับทุกท่านเป้าหมายเปิดปีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ น่าจะยังทันอยู่ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับต้องรอทุกสัญญาเสร็จ แต่ผมว่าไม่น่าจะทันนะครับผมว่าน่าจะอาจจะมีเลทสักปีหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะใกล้ถึง จุดสิ้นสุดสัญญาแล้วครับ ก็ช่วงบริเวณนี้ก็จะยังไม่ได้มีการ เพิ่ม ชั้นดินขึ้นมานะครับมีแค่ ทำคันกั้นดินถลายไว้เฉยๆนะครับ นี่นะครับเข้าใจว่าเขาน่าจะนำดินมาเติมให้เต็ม พอดีนะครับ นี่ครับที่ผมว่านะครับที่ที่ที่ผมบอกว่าเขาจะทำเป็นใน ตัวลาดเอียงแล้วก็นำท่อมาใส่เป็นรูๆแบบนี้ครับให้น้ำไหลนะครับที่ผมพูดถึงจุดเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย อันนี้คือทางที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คืองานโยธาที่เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อม เอาตัวรางขึ้นมาใส่แล้วครับนี่ครับ ตัวนี้ อันนี้คือสัญญาที่สองขีดหนึ่งนะครับอันนี้คือเขางานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมทางช่องของแอดนะครับ